Defend ในโบสถ์ไว้นะ
รับทราบ
รับทราบครับ โอ้
เอ่อ squad เราลงมา defend ตรง mark ผมนะ
ได้ครับกำลังวิ่งไป อืม โอเค ล้ม ล้ม ไปโดน ล้ม เลือดแตก
อ่ะทุกคนคำสั่งใหม่เราจะบุกตามถนน
เออตีนี้ดีหน่อย
มีทหารราบอยู่บ้านหลังนี้จะเป็นปืนกลยิงกดหน่อยเรายิงกดให้
กำลังแฟงครับ พับ โอ้
ขอเสริมหน่อยมาเร็ว
กำลังไปครับกำลังไป โอเคล้มอีกหนึ่ง เอ็ม จี ดาว หลังคามีคนขาทะลุมาครับ เห็นมีคนหนึ่งบนหลังคา โอเค หลังบ้านมีนะครับ อุ้ย สวย
เขายิงคมมากเลย
หลัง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  ปืนกลปืนกล
โอ้โอ้ โอ้เวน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  โอ้ย
ในบ้านตายในบ้านตาย
ผมจะปาควันไปนะแล้วก็วิ่งเข้าไปบ้านหลังเดิม
อยู่ในหลุมเพาะสี่ตัวได้
หลวงพ่อนี่หลวงพ่อเนี่ย
เห็นไหมนะปืนมันโผล่ออกมาน่ะ มี ปืนไอ
Look at this dude.
เอ็ม จีตั้งอยู่
<laughs> Wait till you see the.
อืมจ่อยิงแม่ง โอ้
เออจ้ารถถังด้านหน้ารถถังด้านหน้าจ้าไอ้
มาร์ครถถังให้หน่อยครับ
ตรงสนามพ่อเลยสนามพ่อเลย
ตรงสนามเพาะเลยใช่ไหมครับ
โอ้ มัน เอ ที เรา มัน ก่อนรถถังเลย
โอ้ยอีเชี่ย พลาดครับพลาดโดนยิงก่อน
เรามีเอทีปะ
มีครับมีมี
ผมมีแต่เชื่อมาสิ
ผมมีผมมีไมค์ผมออกหรือเปล่า
บอกว่าเราไม่ไหวหรอกเราโดนรถถังกดอย่างนั้นน่ะ
ผมอยู่นี่ ไมค์ผมน่าจะไม่ติด ฮัลโหลครับได้ยินหรือเปล่า
ไม่ได้ยิน
นี่ผมพูดคนเดียวตั้งนานเหรอเนี่ย เฮ้ย
ข้างหน้าข้างหน้า หาลาบอยู่ข้างหน้าที่ร้อยสามสิบ
ทหารราบทหารราบ
โอ้ อ่ะไหน
ที่เปงที่เปงที่เปง บ้านฝั่งทางขวา
ตรงปิงผม
อุ้ย
มันอยู่ด้านหน้านั่นผม
ใช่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 
ตรงเปงผมด้วย
โอเค เสียงรถนี่
สะพายครับสะพายเขา
ไม่โดน
บึ้มไปแล้ววันหน้าหน้าเรามีมีศัตรูครับเพื่อน
รับทราบครับ
มาในแบบไปแล้ว
อ่ารถถังครับรถถังรถถัง โอ้ฟัก
เกรฮาวนี่หว่า
โอ้ฟักฟัก เอ่ม
เกียร์ต้อง observe นะ
พวกคุณครับผมขี่เกฮาวศัตรูอยู่
อ่าเกฮาศัตรู
แต่ตกรถแล้วกัน
หลังคาบ้านนะหลังคาบ้าน
โอ้ เดี๋ยวผมปาระเบิดไปก่อน โอ้ อืม โอ้ยโดนระเบิดซ้ำ
เกิดไหนได้ครับเกิดเอาโพสเลยไหม
เคลียร์เคลียร์ โอเคจอพับ
มันอยู่แถวสนามเพาะอ่ะ มันตรง mark move ส่วนคนที่อยู่ mark move อยู่แล้วก็คุ้มกันรถถัง รถถังเขามีแผนว่าจะบุกเข้าไปแบบในจุดเลย
ได้ครับโดย เอ็ม จี ยิงกดอยู่
นี่มันเรียกว่าแผนไหมวะ อ๋อครับผมสมจริงดีครับ
แบบจริงดี
เยอรมันปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ก็ประมาณนี้แหละมั้ง
แต่คนเขาเยอะกว่านี้
ที่เนี่ยชีวิตจริงไม่มี โอ พี กับเกลิสันนะ
ใช
ชีวิตจริง respawn ไม่
่
มีทหารราบนะครับ
ได้ครับรอเก้าเดือน
โอเคไม่เดี๋ยวละไม่เดี๋ยวละผมกำลังจะตายห่า
เอ็ม จี ตาย
ตรงบ้านด้านหน้าแล้วระวัง
ครับทหารราบวิ่งผ่านตรงผมไปแล้วผมหาไม่เจอ
ตรงคุณคุณอยู่คนเดียวเลยนะประเด็น
อุ้ย
อ้าวโอ้ผมลืมดูแมปเดี๋ยวผมไปสมทบครับ
ตรงซากรถถังมีอ่ะ เออก็ว่าอยู่ทำไมเป็นรถถังอ๋อซากรถถัง
อ๋อ
Go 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 โอ้ทำไมคนมันเยอะอย่างนี้
โอ้ โอ้ยแน่น โอ้ยแน่น เออ จัดให้มันหน่อยลูกพี่ ขอเบิ่มเบิ่มครับ ขอเบิ่มเบิ่ม โอ้ Hunter กำลังดันขึ้นมาแล้ว
ผมลาไปเก็บที่อยู่แล้ว
โอ้
ทุกคนครับระวังนะครับ ตรงนี้มีทหารศัตรูกำลังยิงกดเราอยู่
เรารับความพ่ายแพ้ครับผมเฮ้ยแต่คุณคิดในแง่ดีเราไม่ได้แพ้หรอกเราแค่กลับไปตั้งหลัก
เออใช่เราก็กลับมาตั้งหลักเออใช่
ได้เออใครบอกแพ้เถอะ
ถือว่าถือว่า ถือ
เออเพิ่งหนึ่งเก้าสี่สี่เอง
ถือว่าเป็นคำแก้ตัวที่ดีครับ
อีกตั้งปีหนึ่งกว่าจะแพ้
อืมอีกปีเดียวเอง แล้วพี่ปอนช่วงนี้ทำคลิปเป็นไงบ้างครับ
โอ้เหนื่อยมากครับไม่สบาย นี่เพิ่งหายแล้วก็มาเล่นเกม
เอ้าแล้วทำไมไม่ไปนอนพักเลย
การนอนมันเป็นเรื่องของคนอ่อนแอนะครับแหม
อ๋อ ฮะ
<laughs> เย้ เย้ level up แล้ว พอแล้วไปนอน